ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้ เพชรประสิทธิ์ฟาร์มเนาะจังหวัดอุบลราชธานีนะครับได้มาอัปเดต ตั๊กแตนนะครับที่ เดือนหนึ่งเอาบ่เป็นเดือนนะครับเดือนกับ มื้อนี้วันที่สาม นะครับเดือนกับสามมื้อนะครับเดือนกับสามมื้อนี่นะครับ ได้ไข่นะครับได้ไข่เออล่องขวดไข่บ้างนะครับได้หลายเติบอยู่ นะครับเพราะว่าตั๊กแตน เออมื้อนี้มาล่องขวดไข่เบิ่งเออถือว่าก็ได้พอใจนะครับได้ในขั้นที่ไข่แหลกนะครับ ได้อยู่ประมาณกิโลหนึ่งนะครับได้กิโลหนึ่งห้องไข่สองมือนะครับสองมือ หมู่บ้านก็มือนี้นะครับห้องได้ห้องสองมือสองคืนสองมือสองคืนนะครับเออ อาจจะใส่ไส้หน่อยเกินไปเนาะใส่ไส้หน่อยตื่นอยู่ มือเดี๋ยวเอาไส้มาเสริมอีกนะครับมือนี้คำแล้วก็คือ เอาไข่แล้วลองขวดไข่เบิ่งนะครับได้อยู่ประมาณจักกิโลนี่แหละอ่านะครับ เออก็คืออยู่ในขันพอใจนะครับผึ่งสองมือเอาไข่สองมือเนาะ ตั๊กแตนก็อยู่ในขันเออกำลังกำลังจับคูโตจับคูก็มีโตอันนี้ก็มีนะครับหลายนะครับอ่าเพชรประสิทธิ์ฟาร์ม อ่าบ้านทงบุรพา ตำบลหนองขอนอำเภอเมืองจังหวัดอุบลนะครับอ่าศูนย์แปดสี่สองหกห้าสามหกหนึ่งห้าเนาะ เออท่านใดที่ต้องการไข่นะครับนับตั้งแต่มือนี้กับมืออื่นมือฮื้อ เออนะครับขวดได้ทุกมือนะครับขวดได้ทุกมือก็คือมือละขีดมือละสองขีดสามขีดแล้วแต่นะครับต้องการ เออก็คือสั่งจองคันเข้ามาได้นะครับเพชรประสิทธิ์ฟาร์มบ้านทุ่งบุรพา เอ่อตำบลหนองขอนอำเภอเมืองจังหวัดอุบลนะครับมีไข่สำรองตลอดนะครับ เอ่อหลายๆขอกก็มีหลายขอกนะครับตอนนี้ก็เพื่อจะได้อัปเกรดนะครับ เอ่อกติกาในการจองไข่กับบ่มีหยังหลายนะครับโทรมาถ้ามีก็คือได้ถ้าบ่มีก็บ่มีคือคือคือบ่ให้จองนะครับบ่ให้โอนเงิน นะครับบางผู้บางคนปัดว่าเก็บเงินปลายทางนะครับ คือกฎกติกาของเพิ่นให้โอนเงินก่อนเนาะบ่มีเก็บผมบ่มีขายเก็บเงินปลายทาง ก็คือ มีใครก็คือได้กันบ่มีก็คือบ่เอ่อกับบ่ได้ขายนะครับก็คือขอทำความเข้าใจเอ่อกับ อ่าผู้ที่ซื้อผู้ที่อันนี้ก็ดีนะครับเนาะก็คือผมบ่เคย เอ่อเก็บเงินปลายทางเนาะถ้าคุณภาพจริงนะครับบ่ตัวกันนะครับบ่ตัวกันบ่มีว่าหลอกลวง ครับเขามีของจริงนะครับมีของจริงให้เห็นคือตอนนี้นะครับท่านก็สิได้เห็นว่า เขามีของเอ่อ เอ่ออีกคอกนึงตรงข้ามกันไปผลกับปล่อยแล้วนะครับ เอ่อนะครับมี ของสำรองได้ทุกอาทิตย์นะครับมีทุกอาทิตย์อ่าเพชรประสิทธิ์ฟาร์มจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อ่าผู้ใดที่สั่งจองไข่นะครับในเพชรประสิทธิ์ฟาร์มนะครับก็คือก็ต้องโอนเงินก่อนนะครับ โอนเงินก่อนไข่ได้แน่นอนนะครับบ่มีตัวกันนะครับผมกับบ่แม่นว่าที่ เอ่อหากินแนวนั้นนะครับก็คือกติกาก็คือกติกานะครับถ้าฟักบ่ออกบอกบ่ถือ นะครับเอาไปต่างจังหวัดหรือก็ต้องทำตาม อ่าที่กลไกที่เพิ่นว่างไว้เนาะก็ขอทำความเข้าใจนะครับเพชรประสิทธิ์ฟาร์มมีกติกาคือกัน ก็คือผู้ซื้อก็ต้องมีกติกาในการเอาไปบำบัดเอ่อใส่คอกใส่หยังให้มันถูกต้องเนาะขอทำความเข้าใจนะครับ อ่าผู้ที่เห็นคลิปแล้วบัดนี้ว่า เอาไปแล้วบ่มีเอ่อติดตามบ่แม่นนะครับเฮาก็เบิ่งว่า ความเป็นมาเอออยู่จังได เอาไปเฮ็ดจังไดขีดหนึ่งสองขีดก็เป็นเงินเป็นทองนะครับผู้ลางคนบอกว่าโอ้ ตำนั้นบ่เป็นหยังดอกเพราะว่าบ่แม่นนะครับก็คือความ เออเป็นอยู่นะครับเบิ่งนะครับเบิ่งหลายหนาตึดเลยนะครับย่างจน ผมไปซื้อบ่แม่นว่า คืออันนี้นะครับ เออคอยงานครับว่าทำไปเหยียบเพิ่นเนาะอ่ะขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องเอ่อที่สั่งจองไข่เข้ามาโอนเงินเข้ามาเนาะก็ที่ได้ส่งไข่ให้เพิ่นมื้ออื่นเช้า นะครับที่ได้ติดตามนะครับเพชรประสิทธิ์ฟาร์มเนาะ อ่าโอเคครับขอบคุณครับ